สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่เป็นทางการตอนนี้เราอยู่กันในเกม Vanguard Day 2 ในโหมด Vintage ไว้เจอกับผมเดน Exelion
และผมคนเดิมแมงบูครับ
โดย deck ที่ผมเล่นจะเป็น deck ในโอทหารเสือครับ
ส่วนทางผมจะเป็นอควาฟอร์ดครับ สายเมลสตรอม
แล้วเราก็จะเริ่มเกมกันเลย deck list ก็อยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิม
เสียฉันตายแน่
Stand up Vanguard
เอาเหมือนการรอ โอเค ไรเป็นม้า
โอ้ย
พีบีไอ
มา
สกิลซูเปอร์เรียคอลงมาแถวหลังฟอร์รันเนอร์ผู้เริ่มต้นยังไงล่ะ ผ่านเทิร์น
turn ของฉัน draw ไร skill เมื่อถูกไรทับขอมันลงมา ขอมาตรงนี้เลย และจากนั้นก็ Battle Boost โจมตี vanguard
ฮิตมีอะไร
ฮิตไม่มี
งั้นก็ไม่กัน
ได้แล้ว trigger เช็คไปที่หนึ่ง บาย
เฮ้ย ไหนละไอคอน ดูนี่ ดูแอดมี่
อ่าฮะ
ไม่น่าเลย ให้พลังแถวหลัง
<laughs>
<laughs> ตัวบูท9,000
ทำไมกัน
ไม่ว่าให้ทางใดมันก็มูดาด้าทั้งนั้นแหละ เอาละไปที่เกรด2ลาสลับ
โอ้ราซารัส
แบทเทิล
เว้ย
โจมตี vanguard
อืม ไม่ป้องกัน
เช็คเดอะไดร
โอ้ยเพนกวิน
อาริสโตเบส
ของดีใช้จนจบภาคจีก็ยังใช้อยู่
มือมันน้อยนะ
หรือเปล่าวะ <laughs> เต็มที่ก็ภาคดีเจียนอะยังใส่อยู่เอ้ยใช้หรือเปล่า
ไม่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  ให้ไปคุยกับฉันต่อไป
เออฉัน draw ไรใบนี้ skill เมื่อเข้าสู่ช่อง van หรือ rear คว่ำหนึ่ง retire การ์ดที่เป็นทางเสือหนึ่งใบ retire ใบนี้ และจากนั้นก็ดูการ์ดสี่ใบบนสุดจากกองการ์ดของเราและเลือกหนึ่งใบที่เป็นทหารเสือจากนั้นแล้ว call ลงมา ว้าวขอ
บ้านะ
และก็ ขอ battle โจมตี vanguard
ปัสนาย
อืม
ป้องกัน
ได้เช็ค critical trigger
บ้าเอ้ย
ชี้พลังให้กับ rear guard ทั้งหมด
ออกมาสิ
ไปต่อเลยโจมตี vanguard
ฉีด2-1เลยเหรอ
skill เมื่อโจมตีถ้า van เราเป็นทหารเสือพลังเพิ่มขึ้น3,000
2-4เลยเหรอ
ใช่แล้ว2-4
มันมากเกินไปโนเกอร์ใบที่หนึ่ง
ไม่มี
ใบที่สอง
Critical Trigger
โอ้โห ไม่น่ามานะ ขอฮิวได้ไหม ฮิวได้หรือเปล่า
นายน่าจะจั่วได้มากกว่า
อย่าพูดอย่างนั้น ไปแอนโดร บ้าเอ้ยจีอาร์ซี
อืม อ่าฮะโอ้แผนกวินในมือเยอะดีนี่แผนกวินสาม
มันจะหายไป
รอ คีเกรดสอง
โอ้ได้แล้ว
ไม่ได้อะไร
ไม่บอก
เมลสตอม ฉันว่านายต้องเอาเพนกวินออกแล้วแหละ
แน่นอนต้องมีแพนกวินพีชีพ ไรเดอะ vanguard เอาละนะ
อ่าฮะ
ออกเลยอลิซาเบธ
โอ้โห
สกิลในการโซบลัส2ไปขอสร้างเมื่อเข้าสู่ช่องเรียกาศทำงาน จบการหนึ่งใบ ช่างหน้าขัน
เหมือนจะได้ของดีไปละสิ อ่าฮะจวดได้เมลสตอม
ดูไม่เหมือนอย่างนั้น
<laughs>
ขอ แบทเทิล
โอ้
ฉันขอผิดด้านตี
ป้องกัน
จะรีบป้องกันไปย้าย15เท่านั้น
อ่า
ที่มีสกิล
ไม่ป้องกัน
ใบที่หนึ่ง
โอ้โห
นี่ไงล่ะฟื้นฟู1 damage พลังให้ข้างนอน เปิดเพิ่มเช็ค
โอ้ย
ได้ draw trigger
double trigger
พลังให้ด้านโน้น เปิดการ์ดหนึ่งใบ
เยอะชะมัด
นิดเดียวเอง
ยังไม่เช็ค โอ้ไม่มี trigger
สเลีย ยูฮัสโด นำน้องโคโซ
stand หนึ่งตัว
ลุกมาสร้างมิวสตอม เยเค
ไม่ป้องกัน damage check ไม่
ไม่มีเวลาให้พักหายใจ เรสองเข้าสู่สนามโจมตี skill นอกจากนี้โจมตี vanguard ถ้าเป็นการต่อสู้ครั้งที่3หรือมากกว่าบวกอีก 3,000
อื้อหือปล่อยก่อนเลยไม่ป้องกัน
อย่า limit break กันตัวสั่นเลยสิ
อืม บ้าเลย
อ่ะเธอจะแล้ว
เธอกับฉันรอ โอ้ไรเดอะ vanguard แล้วก็ call ไปนี้ลงมา skill เมื่อเข้าสู่ช่อง van หรือ rear ใช่ป่าวะ ใช่เมื่อเข้าสู่ช่อง van หรือ rear ภาพหนึ่งเอาการ์ดไปสู่หนึ่งใบไปที่ damage zone แล้วก็จบ turn เมื่อจบ turn เอาการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบเข้ากล่อง โอเค
เมื่อใช้ ใช้อีกรอบสิ
ถ้าฉันใช้ใบนี้แล้วก็ ฉันก็สามารถ vanguard ก่อนที่ท้ายใบนี้
<laughs>
ดูการ์ดสี่ใบบนสุดจากใน deck ไม่ใช่สี่ห้าใบ เลือกทหารเสือหนึ่งใบจากนั้นแล้ว call ลงมา call ใบนี้
ได้ไปดีซะด้วย
แล้วก็ call ใบนี้มาตรงนี้ ไม่ใช่ละ battle
เข้ามา
โจมตี vanguard skill เมื่อโจมตีถ้า van เป็นทหารเสือพลังเพิ่ม3,000
เดี๋ยวชะมัด ป้องกัน รอทริกเกอร์
เอาละไว้ต่อไปโจมตี vanguard
ข้างหลังเนี่ยทำอะไรได้ไหม
อ่ะไม่
ไม่ป้องกัน
เช็คใบที่หนึ่ง draw trigger จั่วหนึ่ง เพิ่มอะไรให้กับ rear guard จะไม่ออก heal มาหน่อยเลย ใบที่สอง ไม่มี trigger
อาจจะโดนแห่ตายอย่างเงี้ยเหรอ ดาเมโตเช็คคือ บาย
ของดีนี่นะ
โลฟัต
โจมตี vanguard skill เมื่อโจมตีถ้า
21,000
van เราเป็นทหารเสือพลังเพิ่มอีก3,000
บ้านะเก่งชะมัด ไม่ป้อง
24,000
มารีบเบรกกันเถอะ
heal trigger
บ้าเอ้ย
ใบที่สาม ใช่ป่ะใบที่สามกว่า
ไม่สาม
จบ turn ความสามารถการ์ดเกมหนึ่งใบนี้ทำงานเอาการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบกับเข้ากล่องเอาเป็นใบนี้
เข้าเทิร์นรอ บ้าเอ้ยไม่ได้เอาที่มีเบรก
เอาละนายจะทำยังไงกับการโจมตีของเมลสตอมนายต้องตี4ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้
ฉันก็จะทำอย่างนี้ไงล่ะสกิล นำเข้าโซ่ แล้วก็ ให้ power ตัวนั้นเพนกวิน
จะจั่วหาของสินะ
ถูกต้อง ตัวสวิชโหมดฉันไม่มา
ตัวสวิตช์นายน่าจะเก็บมาใช้ตานี้แต่นายใช้ไปก่อนหน้านั้นแล้ว
มันจำเป็น battle ไม่ต้องห่วงหรอกนะมันอาจจะตายเธอนี่แหละไป
มั่นใจขนาดนั้นเชียว
สุดๆไปเลย
ไม่ป้องกัน Damage check Heal trigger
บ้านะตอนนี้นะ
ฟื้นฟูหนึ่ง damage เพิ่มพลังให้กับ vanguard
16,000โจมตี vanguard
16,000 perfect guard
นายกลัวยุคสมัยใหม่ขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ
ทิ้งไปนี้ ฉันจะไม่ลุ้นหรอกว่าหัวกองจะเป็นชี้หรือเปล่า ฉันเผื่อไว้ก่อน โอ้ยตัวสวิตช์มาแล้ว
มันจะเป็นอะไรที่เลวร้ายกว่านั้นเยอะ บ้านะ สาวมาของฉัน เขาดันตกหิวแย่นะ
ใช่ตกทีต้องตีเรียวแล้วแหละ
ได้สิ บวก3,000ถ้ารักมันมากก็ปามา10,000เนี่ย
ฉันปล่อยแล้วกัน
ปาตู้ม ผ่านเตือนฉันแล้ว
เธอของฉัน draw ไม่ไร ใช้ความสามารถ vanguard ทำงานเดี๋ยวท้ายเรียกการหนึ่งใบแล้วเอาเป็นใบนี้ เปิดดูการ์ดสี่ใบเฮ้ยห้าใบบนสุดแล้วหาเสือหนึ่งใบจากนั้นแล้ว call มาเอาเป็นใบนี้ อืม skill มันเข้าสู่ช่อง van หรือ rear ความหนึ่งเดี๋ยวท้ายเรียกการ์ดใบ ทหารเสือหนึ่งใบสนาม เดี๋ยวท้ายใบนี้ ดูการ์ดสี่ใบแล้วเลือกหนึ่งใบแล้ว call มาเป็นใบนี้ skill มันลงมา ความหนึ่ง ดีท้ายทหารเสือหนึ่งใบเอาเป็นใบนี้ ดูการ์ด ว่าเอ้ย
แม่ ติดชื่อสหารเสือซะด้วย
ความสามารถ vanguard ทำงาน limit break เก็บทหารเสือห้าใบที่เป็น normal unit
โอ้ซิกนอร์มอลด้วย
ใช่แล้วต้องเป็น normal เท่านั้น เอาไปเรียงไว้ใต้กอง แล้วก็ call ตัวมันเองจาก deck สองใบลงมา แค่ ไม่แค่นี้แหละ call ไปนี้มาตรงนี้ skill เมื่อลงมาความหนึ่ง เอาการ์ดเพิ่มสุดจากใน deck ของเราหนึ่งใบไปที่ damage zone จบ turn เอาการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบเข้ากอง แล้วก็ battle
กว่าจะได้ ขนาดนั้นเชียร์
โจมตี vanguard 16เท่านั้น ขอหนึ่งมือเท่านั้น
รับไป
เฮ้ย intercept
ป้องกันและสเต็ป มาบุก
มาโม โจมตี vanguard พลัง17,000เท่านั้น
จะหวังอะไรกับลุงนั่นแรงไหม
หวัง trigger สองใบ
ใช่สองใบ
ออเรียทั้งหมด
ドライブチェック。ヒールトリガー。
heal trigger สวย
ไม่สวยเลย
ฟื้นฟูหนึ่ง damage เพิ่มพลังให้กับ rear guard
パワープラス。
ใบที่สอง โอ้โหไม่นะ โจมตี vanguard อัดวิดีโออยู่
ไม่ป้องกัน ไม่มี trigger
อ๋อ
ターンエンド。
อ่าฮะเมื่อจบ turn
スキル発動。
เอาการ์ดใน damage zone หนึ่งใบกลับเข้ากล่องเอาเป็น heal trigger
โอ้โหก็เดือดสามน้ำเมจ เนาะ
ตอนนี้ชักมีอยู่3 damage แล้ว
ดูซิว่านายจะทนได้สัก กี่น้ำ
นายต่างหากที่จะทนได้กินน้ำ
งั้นนายก็มานับน้ำฉันเลย รูปร่างแห่งเกลียวคลื่นนี่ โจมตี vanguard skill ทำเป็นการโจมตีครั้งแรกของ turn บวกพลัง 2,000 และเมื่อจบการต่อสู้ฉันจะได้สวิชกับตัวแถวหลัง ของฉันเอง
เอาไป
เว็บแรกเบาๆทักทาย
และอีกสาม wave
โอ้ ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนี้ก็ ไม่ป้องกัน
ノーガード。ダメージチェック。
damage check ไม่มี trigger
มันจะไม่โม้ เอาแล้วนะ ครั้งที่สาม skill บวกพลัง 3,000 ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่สามหรือมากกว่า 11,000 ใส่ vanguard
อืมไม่ป้องกัน
ノーガード。
ปิ้วปิ้ว
ダメージチェック。
Damage check ว้าไม่มี ทำไมทหารเสือตกแต้มเยอะจัง
บูส นั่นแหละสิ แต่ใน drop น่าจะเยอะแล้วนะ skill ทำงาน limit break พลังบวก5,000 21,000 hit มี skill
Perfect Guard
ทิ้งซะ
จริงเป็นแบบนี้
スキル発動。完全ガード。
Twin drive first check ได้แล้ว heal trigger
ที่ยังจะได้ฮิวตอนนี้อีก
ฟื้นฟูหนึ่ง damage พลังให้ Maelstrom ใบซ้าย ออกมาสิ second check ไม่มี trigger
อือหือ
ผ่าน turn แล้ว
私のターン、ドロー。
เธอของฉัน draw ไม่ไร ใช้ความสามารถของ vanguard ในท้ายเรียกการ์ดในสนามหนึ่งใบขอเป็นใบนี้
スキル発動。
ดูการ์ดห้าใบบนสุดบ้าเอ้ย
โอ้โห
スペリオルコール。
เวลาหมื่นเพื่อว่า5,000อย่างนั้นเหรอ
ไม่จริง <laughs> ถึงว่าจะพอได้ของดีมากกว่านี้สิ ขอ
นายคิดว่าอะไรจะดีกว่า Cecilia
skill ความหนึ่งเดี๋ยวท้ายเรียกการ์ดหนึ่งใบเดี๋ยวท้ายใบนี้ ดูการ์ดสามใบเลือกหนึ่งใบแล้วคอลงมา ขอเป็นใบนี้
スペリオルコール。
แล้วก็ battle โจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
16,000เท่านั้น ขอ10,000
ไม่อยากเป็นรุ่นกับแวนเลย
<laughs> นายต้องลุ้นแล้วแหละ
เป็นโอกาสนี้แล้วไปออแวนดีไหม มาดิ ไม่ป้องกัน
โอ้ย
damage ตัวเช็คคือ
ไม่มี trigger
แย่ที่สุด
เอาเวลาได้เวลาลุ้นกับการ์ดในมือของนายแล้วโจมตี vanguard 17,000เท่านั้น
แล้วมันก็จะอยู่เท่านั้นแหละ ตลอดไป
โอ้ยสองได้เข้า
ドライブチェック。
ส่งมา
เช็คไปที่หนึ่ง
クリティカルトリガー。
critical trigger ขี้พลังเดียทั้งหมด
プラス。パワープラス。ドライブチェック。
ใบที่สอง โอ้ no
นั้นจะยังไม่ใช่
ヴァンガードにアタック。
แล้วกันพอไหมล่ะโจมตี vanguard
พลังเท่าไหร่เชียว
22,000ขอ15,000
ป้องกันแล้วก็ intercept
โอ้ย หืม อีก5,000
รอเล่นนะ สี่ใบ
ตกใจตกใจนึกว่าไม่พอ
มาตายตรงนี้ฉันก็แพ้นะสิ
ชิ
ターンエンド。
จบกันแล้ว
ถึงเวลาจั่วปฏิหารย์แล้ว
ลุ้นแค่ว่า การ์ดในมือใบนั้นของนายจะเป็นอะไร
งั้นฉันจะให้นายดูเดี๋ยวนี้แหละไรโด
เฮ้ย
กอเวลสตรอม ขึ้นไป
ห้ามเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าป้องกันไม่ต้องทำ wave ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้อง แต่ไม่ว่าอะไรนายก็ต้องกันทั้งนั้นแหละ battle
มาเลย
บวก2,000
ดันจั่วได้จังหวะอย่างนี้ เยี่ยสุดๆ intercept
インターセプト。
เขาเรียกว่าพระเอกไงล่ะ สลับ
ทำไม
ไม่มีใครสลับทั้งนั้นแหละโจมตี 16,000ใส่ vanguard
16,000 perfect guard
เก็บไว้กันแวนแล้ว
ยิงไปนี้
発動。
สิ
完全ガード。
ฉันต้องรุนหัวกองนายอีกสองใบสินะ
มาลุ้นกันเถอะ boost โจมตี vanguard เอาแล้วนะ Ultimate Break
โอ้
หนึ่งใบบวก5,000การโจมตีนี้ห้ามเกรดตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปมาป้องกัน 23,000 vanguard
23,000ป้องกัน สองไร้เข้า
โอ้โห
ガード。
Twin drive stand trigger
กูว่าแล้ว
ลุกเมลสตอมที่เป็น rear guard
ฉันว่าแล้วมันต้องออกมา
second check critical trigger เอาละนายคงกันข้างนั้นไม่ได้แล้วล่ะ
โอ้โห แย่แล้ว
จงรับไปสร้างพลังของ Ultimate Break แน่ เมลสตรอมโจมตี vanguard 21,000 2 critical
ขอที่อยู่สองใบแล้วกันไม่ป้องกัน
ノーガード。
ได้นายชนะไปเลย
ダメージチェック。
เช็คใบที่หนึ่ง
ไปแต่ใบแรกแล้ว
嘘。
หักค่า
จบแล้ว
เป็นสายลมที่ดีนะ
แล้วนี่ก็จะเป็น deck เนโอเนกตาที่ผมจัดขึ้นมาโดยจะเป็น deck ของ Cecilia สายทหารเสือครับ โดยตัวเลือกก็จะเป็นตัวนี้ที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันถูกไล่ทับด้วยเนโอเนกตาสามารถ call มันลงมาได้กับความสามารถที่2คว่ำหนึ่งเอามาเข้า soul ดูการ์ด5ใบบนสุดแล้วเลือกการ์ดเกรด3 1ใบจากนั้นเอาขึ้นมือ trigger ก็จะเป็น heal draw คีแล้วก็คีใบสุดท้าย ต่อไปก็จะเป็นการ์ดเกรดหนึ่งใบแรกใบนี้ที่มีความสามารถก็คือ เมื่อมันเข้าสู่ช่อง van หรือ rear คว่ำหนึ่งเอาการ์ดไปส่วนหนึ่งใบไปที่ damage zone เมื่อจบ turn เอาการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบเราเข้ากอง ต่อไปก็เป็นเกรดหนึ่งใบนี้ที่มีความสามารถก็คือ เมื่อมันเข้าสู่ช่อง van หรือ rear คว่ำหนึ่ง retire rear guard ที่ติดชื่อทหารเสือหนึ่งใบดูการ์ดเป็นสูตรจากใน deck 4ใบเลือกทหารเสือหนึ่งใบจากนั้นแล้ว call ลงมาที่เหลือเอาเข้ากองและสับต่อไปก็เป็นเกรดหนึ่งใบนี้ที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันโจมตีถ้า vanguard เราเป็นทหารเสือพลังเพิ่มขึ้น 3,000 perfect guard ต่อไปก็เป็นเกรด2ใบแรกใบนี้ที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันเข้าสู่ช่อง van หรือ rear คว่ำหนึ่งเอาการ์ดใบบนสุดหนึ่งใบจาก deck เราไปที่ damage zone และเมื่อจบ turn เอาการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบเอากลับเข้ากอง ต่อไปก็เป็นเกรด2ใบนี้ที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันเข้าสู่ช่อง van หรือ rear คว่ำหนึ่ง retire rear guard ที่เป็นทหารเสือใบอื่นหนึ่งใบดูการ์ดใบบนสุดจากใน deck 4ใบเลือกทหารเสือหนึ่งใบจากในนั้น call ลงมา ที่เหลือเอาเข้ากองและสับต่อไปก็เป็นเกรด2ใบนี้ที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันโจมตีถ้า vanguard เราเป็นทหารเสือพลังเพิ่มขึ้น 3,000 ต่อไปก็เป็นเกรด3ใบแรกใบนี้ที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันถูก boost ด้วยเนโอเนกต้าพลังเพิ่มขึ้น 2,000 ต่อไปก็จะเป็นการ์ดหลักของเราเซซิเลีย โดยจะมีความสามารถแรกก็คือ Limit Break คว่ำหนึ่งเก็บ normal unit ที่ติดชื่อทหารเสือใน drop 5ใบไปใต้กอง แล้วก็ call ตัวมันเองจากใน deck ลงมา 2 ใบ และส่งกองการ์ด และความสามารถต่อไปของการ์ดใบนี้ก็คือ retire rear guard ที่ติดชื่อทหารเสือ1ใบในสนามของเรา ดูการ์ดใบสุดจากใน deck 5ใบและเลือกทหารเสือ1ใบจากในนั้น call ลงมาที่เหลือเอากองการ์ดและสับ ต่อไปก็เป็นความสามารถของการ์ดเกรด3สุดท้ายของการ์ดใบนี้ก็คือ Limit Break Neo Nectar ทุกใบได้รับความสามารถ และความสามารถนั้นก็คือ ตัวมันเองจะพลังเพิ่มขึ้น 3,000 ตามจำนวนการ์ดชื่อเหมือนในสนาม กับความสามารถที่ 2 ของการ์ดใบนี้ก็คือ ตัวมันจะพลังเพิ่มขึ้น 1,000 ถ้ามีอับลอสที่เป็นเกรด2อยู่ใน soul ต่อไปก็จะเป็น deck อควาฟอร์ของเบฟวงเป็น deck ของเมลสตอม โดยตัวเลือกก็จะเป็นตัวนี้ที่มีความสามารถแรกก็คือเมื่อมันถูกไล่ทับด้วยอควาฟอร์สามารถ call ลงมาได้ และความสามารถต่อไปของการ์ดใบนี้ก็คือ เมื่อมัน boost และโจมตี hit vanguard คว่ำหนึ่งเอามันเข้า soul เลือก rear guard อควาฟอร์หนึ่งใบและ stand และ trigger ก็จะเป็น critical trigger ใบนี้ที่มีความสามารถก็คือเอามันเข้า soul ถ้า vanguard เราเป็นอควาฟอร์หงาย damage หนึ่งใบ ต่อไปก็เป็น stand trigger stand trigger critical trigger heal draw ต่อไปก็เป็นเกรดหนึ่งใบนี้เพนกวินที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันเข้าสู่ช่อง rear guard soul blast 2จั่วหนึ่ง perfect guard ต่อไปก็เป็นม้าใบนี้ที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันเข้าสู่ช่อง rear guard เลือกอควาฟอร์ใบอื่นหนึ่งใบพลังเพิ่มขึ้น 2,000 ต่อไปก็เป็นการ์ดเกรด2ใบนี้ที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันโจมตี ถ้า vanguard ของเราเป็นอควาฟอร์และเป็นการโจมตีครั้งที่ 3 หรือมากกว่าใน turn นี้เลือก vanguard หนึ่งใบพลังเพิ่มขึ้น 3,000 ต่อไปก็เป็นเกรด2 10,000ต่อไปก็เป็นการ์ดเกรด2ใบนี้ที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันโจมตี vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งแรกพลังเพิ่มขึ้น 2,000 และเมื่อจบการต่อสู้เลือก rear guard อควาฟอร์ที่อยู่ในแถวเดียวกันกับมันสลับตำแหน่งกับตัวมันเอง ต่อไปก็เป็นการ์ดเกรด2ใบนี้ที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันโจมตี ถ้า vanguard เราเป็นอควาฟอร์และเป็นการโจมตีครั้งที่ 3 หรือมากกว่าใน turn นี้ตัวมันพลังเพิ่มขึ้น 3,000 ต่อไปก็เป็นการ์ดใบนี้กอรี่เมลสตอมที่มีความสามารถก็คือความสามารถแรก Ultimate Break เมื่อโจมตี vanguard คว่ำหนึ่งพลังเพิ่มขึ้น 5,000จนจบการต่อสู้ และในการโจมตีครั้งนี้คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรด1หรือสูงกว่าเข้าสู่ช่อง guardian ได้ และความสามารถต่อไปของการ์ดใบนี้ก็คือ ถ้าใน soul ของเรามีเมลสตอมร่างแรกอยู่ใน soul ตัวมันพลังเพิ่มขึ้น 2,000 และความสามารถต่อไปของการ์ดใบนี้ก็คือ ถ้ามี clan อื่นอยู่ในสนามตัวมันจะไม่สามารถสั่งโจมตีได้ไปก็เป็นการ์ดเกรด3ใบนี้ที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันโจมตี vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งแรกตัวมันพลังเพิ่มขึ้น 2,000 และเมื่อจบการต่อสู้เลือก rear guard Aqua Force ที่อยู่ในแถวเดียวกันกับมันสลับตำแหน่งกับตัวมันเอง ต่อไปก็เป็นการ์ดเกรด3ใบสุดท้ายเป็น Maelstrom ใบนี้ที่มีความสามารถแรกก็คือ Limit Break เมื่อโจมตี vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่ 4 หรือมากกว่าใน turn นี้ตัวมันพลังเพิ่มขึ้น 5,000 และได้รับความสามารถเมื่อโจมตีฮิตคว่ำ1จั่วการ์ด1ใบเลือก rear guard คู่แข่ง1ใบและ retire ไปก็เป็นความสามารถสุดท้ายของการ์ดใบนี้ที่มีความสามารถคือถ้า vanguard และ rear guard ของเราไม่ใช่ Aqua Force ตัวมันจะพลังลดลง 2,000 สำหรับที่นี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับไปเจอกันวันหน้าบ๊ายบาย
ไปดิครับ บ๊ายบาย